ลายมือก็คือแผนที่ชีวิตของคนเรานี่แหละครับ เจ้าของลายมือปีนี้อายุ 48 ปีนะครับ คลิปนี้อาจารย์จะบอกเลยนะครับ นี่คือเรื่องราวของคนที่เกิดมาเขาเรียกว่าวาสนาวิ่งผ่านที่ราบลำบากขึ้นไป มีตารางสี่เหลี่ยมค่อมดวงชะตาชีวิตนะครับ แน่นอนครับมันเหมือนอยู่ในกรงขังนะฮะ หาเช้ากินค่ำหาเท่าไหร่ก็ไม่มีเก็บ 2นะครับ เนินหลักทรัพย์ไม่มีเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองรั่ว 4 เนินศุกร์หรือเนินอังคารไม่เด่นนะครับ บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าจากการประกอบอาชีพหรือการดำเนินชีวิต เส้นวาสนาตกช่องหมดเปลืองนะไหลออก และที่สำคัญเส้นวาสนาไม่คมไม่เด่น ส่งผลให้เจ้าของลายมือทำเท่าไหร่ก็ได้แค่พออยู่พอกิน นี่คือตัวอย่างของคนที่เกิดมาพร้อมที่จะเขาเรียกว่าเกิดมาผ่านที่ลาบลำบาก มีโอกาสสูงมากที่บั้นปลายชีวิตจะไม่มีหลักทรัพย์ที่จะดูแลตัวเอง และที่สำคัญไม่มีเส้นคุ้มกัน ไม่มีลูกหลานคอยดูแล support อีกต่างหากนะฮะใครอยากรู้ดวงชะตาชีวิตของเรานะฮะมันจะลำบากไหมครับบั้นปลายชีวิตนะฮะสองก็คืออาชีพอะไรถึงจะเหมาะกับเรานะก็ลองทักมาได้เนาะ